กลับมาอีกครั้งกับ ISUZUSALA Chiangmai พร้อมลุยท้าลองที่อำเภอแม่แจ่มที่ผ่านมา ภายในงานมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ พร้อมรถให้ลูกค้าได้ทดลองขับและร่วมกิจกรรมรับของรางวัลมากมาย แถมยังมีหน่วยบริการเคลื่อนที่ไปซ่อมรถให้ลูกค้าถึงที่กันเลย การทดลองขับลูกค้าจะได้ทดลองขับบนเส้นทางที่ใช้งานจริง เพื่อทดสอบรถโดยมีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้นั่งรถไปด้วย หรืออยากจะเรียนรู้ระบบของรถยนต์อีซูซุทางเราก็ได้เชิญวิทยากรจากตรีเพชรอีซูซุเซลมาให้ความรู้ถึงแม่แจ่มกันเลย ปิดท้ายด้วยการมอบโต๊ะหินอ่อนให้กับโรงพักแม่แจ่ม อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆของเราได้ที่เพจอีซูซุศาลาเชียงใหม่ด้วยนะ